อ่ะสำหรับตรีโกณม ห้า นี้เราจะเรียนตรีโกณในลักษณะของวงกลมหนึ่งหน่วยนักเรียนพวกเรารู้จักวงกลมหนึ่งหน่วยไหม วงกลมหนึ่งหน่วยแปลว่าวงกลมที่มันมีรัศมียาว หนึ่งหน่วยมันเลยชื่อว่าวงกลมหนึ่งหน่วยอ่ะวงกลมหนึ่งหน่วยหน้าตามันเป็นอย่างนี้ อ่ะมันจะมี เราจะจับมันตั้งไว้ที่จุดศูนย์ศูนย์นะพอเราจับมันตั้งไว้ที่จุดศูนย์ศูนย์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะผ่านพิกัดนี้คือหนึ่งศูนย์ อ่าพิกัดนี้ที่มันผ่านก็คือศูนย์ หนึ่ง มาทางนี้ก็ต้องมาแค่หนึ่งหน่วยใช่ไหมมันก็จะมาเป็นลบหนึ่ง ศูนย์ ลงข้างล่างก็ต้องลงหนึ่งหน่วยเหมือนกันก็เป็นศูนย์ลบหนึ่งแบบนี้ วงกลมที่ผ่านมันก็จะมาอย่างนี้เลยนะ ปากกาแดงมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อ่ะเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยแปลว่าเราลากจากจุดศูนย์กลางมันมาเนี่ย ลากมาลากมาเนี่ยทุกเส้นยาวหนึ่งหน่วยหมดเลยนะนี่คือเราจะศึกษาตรีโกณในวงกลมหนึ่งหน่วย เราจะศึกษาวงกลมอ่าตรีโกณในวงกลมหนึ่งหน่วย วงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยสมการคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งอ่าวงกลมหนึ่งหน่วยที่จุดศูนย์กลางมันอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์เนี่ยสมการมันคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อ่าจำได้ไหมตอนม สี่ อ่า ค่อยๆนึกๆไปอ่าแต่ว่าเราไม่ได้ไปย้อนอันเดิมมากเราย้อนแค่วงกลมอย่างเดียว กติกาของตรีโกณก็คือดูนะเขาจะ จับมุมที่เราต้องการหาเนี่ยให้มันมาอยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วย นะ วงกลมหนึ่งหน่วยนี้ความยาวรอบวงเส้นรอบวงยาวเท่าไหร่ อ่าเรารู้ว่าสูตรมันคือสองพาย r ใช่ไหมดังนั้นความยาวรอบวงของวงกลมหนึ่งหน่วยก็คือ สองพายนะ เพราะว่าสองพาย r ก็คือหนึ่งมันเลยได้สองพายแปลว่าเราลากเส้นตามเส้นรอบวงเนี่ยจนครบรอบเนี่ยมันจะมีความยาวเท่ากับสองพายสองพายก็คือมีค่าประมาณ หกจุดสองแปด ใช่ไหมเพราะพายมันค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ อ่าดังนั้นความยาวมันก็จะประมาณนี้ ถ้าเราจะใช้ความยาวเหล่านี้มาบอกขนาดของมุมแทนองศาที่เราเคยทำนะเราจะสามารถบอกได้แบบแบบไหนเอามาลองคิดดูนะมาลองช่วยกันดูถ้าเราลากจนครบวงเนี่ยมันมาถึงนี่มันยาวสองพาย มันยาวสองพายกติกาการวัดมุมของตรีโกณคือเราจะเริ่มวัดจากจุดหนึ่งศูนย์นะการวัดมุม จะเริ่มจาก จุดหนึ่งศูนย์นะ เราจะเริ่มจากจุดนี้ก่อนเสมอนะเป็นจุดเริ่มต้นถ้าไม่ไปไหนเลยแสดงว่ามุมนี้คือมุมศูนย์องศา อ่ามุมนี้คือมุมศูนย์องศานะ การวัดมุมจะเริ่มจากจุดหนึ่งศูนย์เสมอถ้าเราวัดทวนเข็มอ่าถ้า ถ้ามุมนะ ถ้ามุมเซตาที่เราวัดเนี่ยมันมากกว่าศูนย์เราจะวัดไปทางทวนเข็มนาฬิกา อ่าเราจะวัดไปทางทวนเข็มนาฬิกา ถ้ามุมที่เราวัดมันติดลบ นะ มุมที่เราวัดมันติดลบเราจะวัดไปทางทิศทางตามเข็มนาฬิกา อ่าอันนี้ก็แปลกๆนิดนึงนะขัดขัดเรานิดนึงใช่ไหมอ่าจริงๆตามมันน่าจะเป็นบวกถูกไหม มันขัดใจเรานิดนึงแต่มันเป็นกติกาของการวัดมุมตรีโกณถ้ามากกว่าศูนย์เมื่อไหร่แปลว่าวัดทวนเข็มนาฬิกานาฬิกามันหมุนทางนี้ทวนก็คือย้อนขึ้นนะแปลว่าเราเริ่มย้อนขึ้นมาทางนี้นะย้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนกระทั่งเต็มวงมันก็คือสองพายถ้าเรามาถึงแค่ครึ่งทางมันก็จะยาวแค่พายเดียว ดังนั้นจากตรงนี้เนี่ยพอเราวัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงพายมันกลายเป็นเส้นตรงพอดีแสดงว่าพายน่าจะเท่ากับกี่องศา พายจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาพอดีมันเป็นการเทียบกันนะ มันจะมีคนละคนละหน่วยนะหน่วยพายนี้หน่วยหน่วยที่เราวัดตามเส้นรอบวงนี้เราจะเรียกว่าเรเดียนนะไอ้ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าเรเดียน อ่าหน่วยที่วัดความยาวจากเส้นรอบวงเนี่ยเราจะเรียกว่าเรเดียนอันนี้เราเรียกว่าองศา อ่าหน่วยองศา สองหน่วยนี้มันเทียบเท่ากันได้นะแต่ในระดับม ห้า นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรเดียนเป็นสัดส่วนใหญ่แต่ก็ยังคงมีองศาปนบ้างนะ อ่า ทีนี้พอเรารู้ว่าพายมันคือหนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จะมาเทียบเคียงกับไอ้พวกนี้ทำให้เราได้ว่านะพายส่วนสองก็จะเท่ากับ มุมอะไร พายพายส่วนสองคือ มุมเก้าสิบถูกไหมอ่าเนี่ยก็พายเดียวมันคือหนึ่งร้อยแปดสิบแสดงว่าพายส่วนสองก็คือ เก้าสิบอ่าต่อไปพายส่วนสามเท่ากับอะไร พายส่วนสามก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยสามก็มีค่าเป็นหกสิบพายส่วนสี่ก็เป็น หารไปเรื่อยนะ ไม่ไม่เยอะเอาแค่หลักๆพอนะ ก็เป็นสี่สิบห้าองศา และก็สุดท้ายคือพายส่วนหกก็เป็นมุมสามสิบ องศา อ่า แรกๆอาจจะใช้การจำแต่พอทำไปทำมาเราจะรู้จักเลยว่ามันคือมุมอะไร นะอันนี้ก็รู้เลยดังนั้นเราจะพูดได้เลยว่าอ่าถ้าเราจะหาไซน์พายส่วนหกคืออะไร เราก็ตึ๊ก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 นึกให้ออกว่ามันคือมุมอะไร มันคือมุมสามสิบใช่ไหมอ่าแล้วก็ปึ๊บนี่เลยไซน์สามสิบก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะ โอเคไหมม ห้าจะจะใช้ตรงนี้เป็นส่วนใหญ่นะแรกๆเราจะขัดขัดหน่อยแล้วก็ค่อยๆปรับไป โอเคนะ อ่า มาดูวงกลมหนึ่งหน่วยต่อนะวงกลมนี้ยังไม่จบนะวงกลมหนึ่งหน่วยนี้ เราวัดวัดมาถึงนี่มันคือพายถ้าเอามาแค่ครึ่งทางมันก็คือพายส่วนสอง ใช่ไหมอันนี้พายใช่ไหมต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น สามพายส่วนสอง อืม กติกาต่อมาเราทำไมต้องมาเรียนวงกลมหนึ่งหน่วยแล้วเรียนแล้วได้อะไรกติกาต่อมาก็คือถ้ามันมาอยู่บนวงกลมหนึ่งหน่วยแล้วเนี่ย ค่า cos กับค่าไซน์จะสามารถอ่านได้จากคู่อันดับ x y ได้เลยนะโดยที่ค่า cos เซตาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ x ไซน์เซตาจะมีค่าเท่ากับ y เราก็จะท่องติดปากกันว่า cos x sin y cos x sin y อ่ะมาดูนะ อันดับแรกเลยเราดูซิว่า cos อ่ะถ้าครูถามพวกเราว่า cos พายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ยังไม่ต้องจำอะไรสิ้นดูจากรูปอย่างเดียวอ่ะ cos พายน่าจะเป็นอะไร cos คืออ่ะพายคือหนึ่งร้อยแปดสิบเราก็ต้องมาเล็งดูตรงตำแหน่งของมัน อ่ะพายคือทวนเข็มนาฬิกามาที่ความยาวเท่าพายใช่ไหมก็จะมาอยู่พิกัดนี้พอดี cos คือค่า x หรือค่า y cos x นะ cos คือค่า x มันก็เลยกลายเป็น ลบหนึ่งนะเราก็จะได้ว่า cos พายก็คือลบหนึ่งอย่างเงี้ยตอบได้เลยโดยใช้รูปภาพนี้ นะอ่ะต่อมาอีกหน่อยนึงนะ ไซน์มั่งเอาลองไซน์มั่ง ถ้าถามว่าไซน์ ไซน์พายส่วนสองเท่ากับอะไร ไซน์ก็คือค่า y นะไซน์ก็คือค่า y ณตำแหน่งที่เป็นพายส่วนสองคือวิ่งมาแค่นี้มามุมฉากเดียวนะก็จะได้เป็น หนึ่งไหม ถ้าค่าไซน์คือค่า y นี่นี่นี่ค่าไซน์คือค่า y คู่อันดับ x y เข้าใจไหมลูกคู่อันดับที่ปรากฏในกราฟเนี่ยมันคือคู่อันดับ x y ถามค่าไซน์ให้ตอบ y ถามค่า cos ให้ตอบ x เนี่ยให้ตอบค่า x นะเข้าใจนะ อ่ะมาลองต่ออีกหน่อยนึงถ้าเป็นไซน์สามพายส่วนสองเท่ากับอะไร นะ อ่าได้ลบหนึ่งอ่ะเห็นไหมมีคนดูเป็นแล้วนะไซน์สามพายส่วนสองก็คือหมุนมาจากตรงนี้ทวนเข็มนาฬิกามาจนกระทั่งมีความยาวเป็นสามพายส่วนสองก็ได้เท่านี้เข้าใจนะอ่าเรียบร้อยแล้วเริ่มง่ายหรือยังอ่าถ้าเพิ่มมาใหม่อ่าไซน์ ไซน์สองพายล่ะเท่ากับอะไร ไซน์สองพายเท่ากับอะไร เราก็ดูว่าตำแหน่งที่มันวิ่งมาจนครบสองพายค่าไซน์เป็นอะไรไซน์คือค่า y ตรงนี้เป็นอะไรลูกศูนย์อ่าเราก็ตอบศูนย์ไปนี้ อ่าต่อไปครูจะถามให้เยอะขึ้นนะให้เยอะขึ้นถามว่าค่าไซน์สี่พายเท่ากับอะไร ในนี้มีสี่พายไหม ไม่มีแปลว่ามันหมุนหมุนเยอะขึ้นใช่ไหมอ่ามันวิ่งมาครบรอบหนึ่งแล้วมันก็ต้องวิ่งไปต่ออีก อีกรอบหนึ่งกลายเป็นว่ามาที่เดิมไหม มาที่เดิมมาที่เดิมก็คือตรงนี้ถูกไหมเอาเอาใหม่นะ เริ่มต้นจากการวิ่งวิ่งวิ่งมาอันนี้พายหนึ่งพายแล้วนะวิ่งวิ่งมาอีกสองพายแล้วก็มานี่สามพายแล้วก็มานี่สี่พายอ่าแปลว่ามาซ้ำที่เดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสองพายหรือสี่พายมันก็มีค่าเท่ากันก็คือศูนย์ อ่านี่คือ คือข้อดีของการเล่นบนเรเดียนนะเรเดียนคือเส้นรอบวงของวงกลมสี่พายหมายถึงมันวิ่งเยอะมันวิ่งเลยรอบหนึ่งไปแล้วก็วิ่งอีกเข้าใจไหมอ่าพอได้ยัง อันนี้ง่ายนะอ่าต่อไปถ้าเป็น cos อ่าเอา cos มั่ง cos เจ็ดพาย อ่า cos เจ็ดพายเท่ากับอะไรเราก็ต้องดูว่ามันหมุนไปตรงไหนนะเราต้องดูว่ามันหมุนไปตรงไหน อะไรนะ อ่าเพื่อนตอบลบหนึ่งนะเห็นไหมเขาเขาทำได้แล้วลบหนึ่งมาจากไหนก็เราหมุนแบบเดิมหนึ่งพายสองพายสามพายสี่พายห้าพายหกพายเจ็ดพายมาอยู่นี่พอดี อ่ะอยู่นี่ค่า cos ตอบค่า x นะค่า cos ตอบค่า x นะเราก็เลยตอบลบหนึ่งนั่นเองนะง่ายเนาะอ่ะเอาใหม่ถ้าครูเปลี่ยนใหม่ อ่ะเปลี่ยนเป็นติดลบมั่งนะครูเปลี่ยนเป็นไซน์ ลบหกพาย ไซน์ลบหกพายติดลบแปลว่าอะไรนะ
ตาม
อ่าตามเข็มนาฬิกาตามไปหกพายอ่าเราก็วัดตามใหม่อ่าดูนะเริ่มจากตรงนี้เหมือนเดิมมานี่ลบหนึ่งลบสองลบสาม ลบสี่ลบห้า ลบหก อ่ามาอยู่ที่เดิมตรงนี้ใช่ไหมดังนั้นค่าไซน์คือ ศูนย์อ่าใหม่คอส ลบ สิบเอ็ดพายอ่า คอสลบสิบเอ็ดพาย มันติดลบแปลว่าเราต้องวัดตามเข็มนาฬิกาไปใช่ไหมหนึ่งรอบก็คือสองพายเท่ากันนั่นแหละแต่ทิศทางมันจะเป็นคนละอย่างกันอ่าอันนี้ก็จะเป็นอะไรลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าลบหกลบเจ็ดไปเรื่อยเราจะเห็นว่าฝั่งนี้มันจะเป็นเลขอะไร คี่ฝั่งนี้เป็นเลขอะไร อ่าเป็นเลขคู่ดังนั้นไอเนี้ยสิบเอ็ดมันเป็นเลขคี่มันต้องอยู่ฝั่งนี้ กลายเป็น ลบหนึ่งอ่าได้ไหม วันนี้หมุนให้เป็นอย่างเดียวพอนะ